บ่ได้เน้นพอปานใดดอก
ครับ
ที่มาเน้นๆก็คือจัง8 9 12งวดติเนาะ
ครับ
12งวดงวดนี้งวดที่13เนาะ
วันนี้วันที่13
นั่นน่ะ ถ้าขึ้นโค้งหลังคามานี่ขนาด13งวด
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมแล้วก็ปออีไตนะครับผมครับวันนี้เรามาอยู่ที่ วัดปู่บุญมีนะครับปู่บุญมี ดงบ้านธาตุนะครับเปิดตำนาน22งวดนะครับ FC ครับ ครับวันนี้เราจะมาขอแนวทางจากหลวงปู่กันนะฮะ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางของหลวงปู่บุญมีงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 จะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับนมัสการ
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
โค้งสุดท้าย
เป็นจังโค้ง
โค้ง
ค่ะ
สุดท้ายมื้อนี้ก็วันที่28แล้วเนาะ
สุดท้าย
ครับผม
ค่ะ
มื้อวันที่28จะ
อืม เอาแข็งๆเนาะปู
เอาแขนเอาโค้งสุดท้าย
อืม
ช่วงนี้ก็ภารกิจมันรัดโตนะจักหน่อย
ครับ
บ่ได้อยู่ได้เศร้าจักเที่ย
โอ้ปู่เฮ็ดหยังคะเนี่ย
อืม
แบกหมอน
อืม
<laughs> แบกหมอน
อื
<laughs> แบกไปใส่ปู่
ม
แบกรอวัดเท่านี้แหละ
โอ้ย
เพราะว่ามันหก
ครับ
บ่มีเวลาจะกวาดใบไม้
ค่ะ
อืม
ไอ้คือเอาโค้งสุดท้ายหรือน้องปู่
เอาโค้งสุดท้ายรถมื้อนี้ก็มื้อ
ครับ ปู่ฝันอีกบ่หรือว่าฝันเสียเดียว
ก็ ฝันอยู่แต่ว่ามันก็ บ่เป็นเลขดอกฝันก็ได้
ฝันว่าจังไดปู่
ต้องฝันก็ฝัน ว่ามันเลขเฮ็ดน้ำมนต์ให้เขาเจ้า
โอ้ฝันว่าได้เฮ็ดเลขน้ำมนต์ให้เขาเจ้า
เฮ็ดเลขน้ำมนต์
ก็เป็นเลขปานนั้นเด้อปู่ <laughs> ตัวใดละปู่
<laughs> แต่ว่าก็ได้อยู่
ขันน้ำมนต์
แต่ก็จะเอาเลข
ครับ
ขามเสียนก่อนเนาะ
ครับผม
เอาขามเสียนออกก่อน
ค่ะ
ทางคอยปิดท้ายด้วยขันน้ำมนต์
ครับ
นี่ขามเสียนเลขขามเสียน
ตามเสียนนี่ บ่ค่อยหลุดเนาะปู่เนาะ
บ่ค่อยหลุด
เดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกก่อนนะปู่เนาะ
เดี๋ยวปู่เอามา
ตัวเล็กครับผม
ลอกก่อนค่ะมันตัวหน่อย
แล้วตัวใต้
กับฝันรอบแรกบ่ปู่
ก็ฝันรอบ
รอบแรกฝันจังได๋ก่อนค่ะ
ม้อยฝันจังได๋บ่เริ่มแล้วบาด
<laughs> มันโดนดีปู
บ่ใคร จำความฝันปานใดเด้
อืม
รอบแรกๆเลยนะ
รถโอ้รถยกล้อเนาะ
โอ้ฝันว่ารถยก
โอ้
ร
ล้อ
ถยกล้อ
ฝันว่ารถเก๋งปูนี่ยกล้อ
รถเก๋งคันรถเก๋งนี่ล่ะ
ยกล้อหน้าสองล้อบ่ปู
ล้อหน้าสองล้อ
อืม
ล้อหน้าเด้อทะเบียนนั่นเลย
อืมทะเบียน2260
เบิ่งก่อน 2260
อืม
ครับ
ทะเบียนมันก็2260เนาะ
ปู่ยังบอกคอนเซปต์เดิมนะครับคือ
แต่ฝัน
อืม
งวดนี้ให้จองป้ายแดงเหรอครับปู่
อืม
จองไปแดงเลย ผู้ใด บ่ทันมีก็ไป หลิงเบิ่งให้มองเบิ่งว่าป้ายแดงมันอยู่ร้านใดร้านใดเขาเจ้าออก
ครับ อื
<laughs> ร้านใดเขาจิปล่อยรถ
ม
โอ้
เอาก็ไปหลิงเบิ่งซะก่อน ได้ก็ทุ่มมารถ
โอ้
อืม
งวดนี้ปู่จะย้ำให้เม็ดเดียวเลยนะปู่เนาะ
เม็ดเดียวนั่ง เลข ตามเขียนแล้วก็เลข ฝันว่าได้เฮ็ดน้ำมนต์มันก็สิบ่แน่อยู่บ้าง
ครับ อืม
อันนั้นเลขน้ำมนต์
คือปู่ฝันว่าได้ ทำขันน้ำมนต์นะครับปู่
ได้ทำขันน้ำมนต์แต่ว่าเขาเจ้าก็มาเฮ็ดอีหลีเด้ล่ะ
ครับอ้าว พอดีเลย
เขาเจ้าก็มาเฮ็ดอีหลี
ครับ
ลงอันใต้เด้อ อันใต้มันอันเทิงมันเขียน
ครับ
มันบ่เขียนผิดดอกเขียนมันมุน
อ๋ออันเดียวกันบ่ปูนี่
อันเดียวกัน
ทีมงานก็กำลังคัดลอก
เลขวิ่งตัวใดนี่
เลขวิ่งก็อยู่369บ่ตัวเก่า
อยู่นะครับ
วิ่ง
เนาะเลขตัวเก่า เพราะว่าเขียนงวดนี้บ่ย้ายเลย
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนแต่เลขเด่น
อืม
เปลี่ยนแต่เลขเด่น
ครับ
เลขเด่นก็คือ มี2มี9บ่
ครับ
เขาเจ้าว่า2มันดับว่าซั่น แต่ว่ามันก็งวดก่อนเขาว่า3ดับมันก็ออก30
อืม
เนาะ
ออกตัวเก่านะปู่เนาะ
ออกตัวเก่า2ดับมันก็ออก27เนาะ
ครับ
72คือเก่า
ดับสองบ่ปูมัน
ดับ 2 เขาเจ้าว่า ข่อยบ่ได้ดับเด้
เพิ่นหมุนอยู่กองสลากเนาะปูเนาะ
เพิ่นว่าดับก็บ่ได้ดับนำเพิ่นแล้วก็ ล็อกได้ตัวใดก็เขียนลงตัวนั้นเด้
อืม
บ่มีเลขดับบ่มีเลข นั่น
คือมาตามสูตร
เรื่องมาตามสูตรของมัน
ครับ
งวดนี้เขาเจ้าว่าบ่มีศูนย์อยู่ บน
อืม
ศูนย์อยู่ล่างเขาเจ้าว่าจังซั่น
ครับ
แต่ว่าข่อยว่าศูนย์อยู่ล่างศูนย์มันบ่มีนะอยู่ล่าง
เนี่ย
ศูนย์สิมาอีกบ่ปู
เขาเจ้าวางซั่น
โดนเนี่ย
นะ
แต่ว่าข่อยว่ามันบ่มาเด้
โดนเนี่ย
สาธุมันหลายแต่
ออก
จักมันสิมาหรือบ่มาแต่ว่าในจิตสำนึกข่อยว่าศูนย์บ่มาล่าง
อืมศูนย์บ่มาล่างว่าติปู
อืม
แม่น มันมาเลยว่าหั่นเนาะก็สิมาดูกระดอกกระเดีย
มันสิมาบนบ่นี่ปู
มันสิมาบน
โอ้ ศูนย์สิมาบน
มันสิมาบนสิมาล่าง กะใช้พิจารณาญาณเบิ่งเอาปู่ก็เว้าไปซื่อๆดอก
มันก็มีโอกาสมาในเบิดเนาะปูเนาะ
มันก็มีโอกาสมาได้เบิดแหละแต่เด็กดับมันก็มาว่าหั่น
อืม
เราก็ไม่รู้จะออกตัวไหนนะปู่เนาะ
บ่รู้มันจะออกตัวใดล่ะเพราะว่า มันดับตัวนั้นตัวนี้
อืม
มันก็มาตรงตัวดับมัน
ครับ
<laughs> เฮาก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าล่ะ
ครับผม เป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางเฮาก็ผู้อันนั้นก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ผู้ FC เฮาก็ได้บ่แม่นสิฮ้อนได้ฮ้อนซื้อโลดเด้ ก็พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
ว่าตัวนี้มันคัก หรือบ่คักมักก็จังจัด ขัดก็บ่ต้อง ซื้อมันแล้ว
ครับ
คือ
ไปหาลอตเตอรี่เบิ่งไว้เบิ่งถ้ามันออก
ตำนาน
รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5
ถือกันใหญ่อยู่นี้เนาะตะกี้เนาะ
ถูกจนย้ายวัด
สมัยตะกี้ปู่ก็บ่ได้อยู่กับหม่องแล้ว
อ่า
ตั้งโดนบ่ได้
อืม แปลว่าอยู่ด่วนบ่ได้บ่ปู
อยู่โดนบ่ได้
ต้องได้ย้ายไปเรื่อย
ต้องย้าย
เป็นสูตรเซียนพระนี่บ่ค่ะ
แม่นเป็นสูตร
ที่ทำให้ย้ายวัดนี่เพราะสูตรเซียนพระเหรอครับปู่
สูตรเซียนพระเนี่ยก็ นั่งประกอบแน่
อืม
เซียนพระ
นั่งประกอบแน่ แนวคนมักเลขเนาะ
ครับ
อันนกฮ้องก็แม่นเลขรถเด้
<laughs>
สูตรเซียนพระปู่มักตัวใดค่ะคันจับคู่
จับคู่ก็มันก็มี มันมีคู่อยู่ตัว
อืม
ตัวใด
มี2151แล้วก็ บานนี้เดี๋ยวลงหน่อยก็เก่าเด้อ
ครับ
ค่ะ
28ลงเอา3คู่เท่านั้น
เอาสามคู่นี่บ่ปู
2151 18 28
ทั้งขวาบ่ทั้ง
อืม
ทั้งซ้ายเนาะ
ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวานี่ก็มี470
อืม
ทั้งซ้าย
ครับ
มันก็มี70 7 04
ครับ
47
อืม
มี3คู่เท่านั้น
อืม
จะร่วมกันเป็น6คู่
อืม
ส่วนเลขวิ่งก็3 6 9เนาะ3ตัวนี่มาตัวหนึ่ง
อืม
3ตัวมาตัวหนึ่ง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของปู่บุญมีนะครับผมโค้งสุดท้าย นะครับ FC ครับผมมี 215128 นะครับผม นะฮะเด่นก็มี 2 กับ 9 นะครับผมวิ่งมี 3 มี 6 มี 9 นะครับจับคู่ก็คือมี 47 40 70 470 นะครับ FC ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ